My brothers. Let's go! My stupid heart. Don't know. I tried to let you go. So many.
ประธานมวยลาวออกมาขอโทษแล้วหรือยัง วันนี้วันที่ เก้า เมษายนแล้วนะครับ เรื่องนี้ใกล้จะครบ สอง เดือนแล้วนะ ที่ประธานมวยลาวได้ออกมาพูดว่าประเทศไทยมันเลียนแบบกุนขแมร์มา ประเทศไทยมันของปลอมกุนขแมร์สิของจริง เพราะกุนขแมร์ได้รับการรับรองจากยูเนสโกแล้ว เนี่ย ผ่านมาเกือบจะครบ สอง เดือนพอดีแล้วนะครับ หลังจากวัน ที่ สิบสอง กุมภาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจไทม์ไลน์นะ วันนี้ก็ปาเข้าไปวันที่ เก้า เมษายนแล้ว ผมยังไม่เห็นข่าวว่าประธานมวยลาวจะออกมาขอโทษอะไรกับคนไทยหรือว่ากระทรวงหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยเลย มีการออกข่าวช่วงเดือนมีนานะครับว่าประธานมวยลาวคนนี้เคยถูกผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศลาวสั่งให้ออกมาขอโทษทำหนังสือชี้แจงกับประเทศไทยแล้ว ซึ่งตอนนั้นผมเองก็ทำคลิปข่าวนี้ด้วยเหมือนกันนะว่าเฮ้ยแย่แล้วประธานมวยลาวมันถูกผู้ใหญ่สั่งมาให้ขอโทษประเทศไทยแถมยังถูกผู้ใหญ่หมายหัวตำหนิว่าในลาวเนี่ยทำไมไม่ดูแลจัดการให้ดีการจัดแข่งขันมวยในลาวก็ไม่ค่อยมีพอมีแล้วก็นักมวยก็ไม่ได้ค่าตัวเต็มพิกัดถูกหักหัวคิวโน่นนี่นั่นเยอะแยะ ซึ่งอ่าตอนแรกผมก็ดีใจนะที่ เฮ้ยผมได้เห็นคนลาวหรือว่าคนจากรัฐบาลลาวเนี่ยออกมาขอโทษประเทศไทยแล้วจริงๆเคยเป็นภาพฝันที่ผมเคยคิดไว้นะตอนตั้งแต่ตอนเป็นเด็กที่ผมเกิดมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยอายุสามสิบสองแล้วเนี่ยผมก็ยังไม่เคยเห็นคนลาวไม่ว่าเขาจะทำผิดจริงหรือไม่เขาไม่เคยออกมาขอโทษอะไรประเทศไทยเลยนะตรงกันข้ามถ้าหากว่าเป็นฝั่งไทยไม่ว่าจะเป็น นักข่าวไทยนักการเมืองไทยข้าราชการไทยหรือแม้กระทั่งคนไทยธรรมดาที่มีชื่อเสียงหน่อยเนี่ย ต่อให้เขาพูดเรื่องจริงของประเทศลาวต่อให้เขาพูดเรื่องที่มันถูกต้องเกี่ยวกับประเทศลาวไม่ได้กล่าวหาอะไรมั่วๆแต่ถ้าประเทศลาวไม่พอใจคนไทยเหล่านั้นต้องออกมาขอโทษนะครับตรงกันข้ามกับประธานมวยลาวเลยเขาไม่ได้พูดสิ่งที่มันเป็นจริงเลยสักนิดเดียวเขาพูดสิ่งที่เขาคิดเอาเองได้รับการว่าจ้างมาจากเขมรเพราะว่าเคยมีคนทำคลิปออกมาแฉแล้วนะว่าไอ้ประธานมวยลาวคนเนี้ยเป็นรองประธานมวยกุนขแมร์ด้วยนี่แหละมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงออกมากล่าวหาโจมตีประเทศไทยจนถึงตอนเนี้ยก็ยังไม่มีการขอโทษผมก็เลยเอ๊ะตกลงแล้วไอ้เรื่องที่ผู้หลักผู้ใหญ่สั่งมาให้ประธานมวยลาวขอโทษนี่มันมันยังไงกันทำไมไม่มีข่าวข่าวอะไรเลยผมก็เลยได้ไปดูคลิปของอ่า YouTube ของเทพโยนะครับเทพโยเนี่ยเป็นประชาชนคนลาวคนหนึ่งนะเป็นคนธรรมดาเลยแหละเคยเคยเกลียดประเทศไทยเคยไม่ชอบคนไทยเพราะว่าถูกรัฐบาลลาวฝังหัวมันตั้งแต่เด็กสอนว่าประเทศไทยมันแบบนั้นแบบนี้ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้พวกโจรสยามขโมยแผ่นดินประเทศไทยขโมยพระแก้วจนกระทั่งเทพโยแกได้เดินทางมาทำงานที่ประเทศไทยแกจึงรู้ความจริงทุกอย่างว่าไอ้ที่รัฐบาลลาวมันเคยสอนมาเนี่ยไม่เป็นความจริงเทพโย ก็เลยทำคลิปออกมาแฉรัฐบาลลาวให้คนลาวที่ยังไม่รู้จักประเทศไทยได้รู้จักประเทศไทยจริงๆเป็นไงเท่านั้นแหละครับเทพโยไม่สามารถเดินทางกลับประเทศลาวได้อีกเลยเทพโยถูกหมายหัวถ้าหากกลับไปต้องตายแน่นอนตอนนี้เทพโยกลายเป็นผู้ลี้ภัยนะเหมือนว่าจะขอลี้ภัยไปยังประเทศที่สามถ้าผมดูไม่ผิดน่าจะเป็นประเทศแคนาดานะครับตอนนี้เทพโยอาศัยอยู่ประเทศแคนาดานะแกน่ะได้ทำคลิปออกมาเกี่ยวกับเรื่องอ่าผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศลาวนี่แหละสั่งว่าให้ประธานมวยลาวไปขอโทษแกวิเคราะห์ออกมาเลยว่าข่าวนี้เป็นข่าวปลอมเพราะว่าอะไรเพราะว่าข่าวนี้เป็นข่าวที่ถูกเขียนขึ้นมาโดยสำนักงานข่าวต่างประเทศซึ่งสำนักงานข่าวต่างประเทศของอเมริกาเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่ารัฐบาลลาวจะไม่มีทางสั่งให้คนของตัวเองมาขอโทษประเทศไทยเขาก็เลยเขียนเนื้อหาไปแบบนั้นเพื่อให้เกิดความขัดแย้งภายในประเทศของประเทศลาวซึ่งเทพโยออกมาวิเคราะห์เลยว่าเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ข่าวหนึ่งของต่างประเทศเล่นโจมตีรัฐบาลลาวเท่านั้นในประเทศลาวไม่มีข่าวนี้เลยแม้แต่สำนักข่าวเดียวเทพโยวิเคราะห์ต่อไปอีกนะว่ามันมันไม่มีทางที่ประเทศลาวอ่ะจะมาขอโทษคนไทยต่อให้เขาทำผิดแค่ไหนก็ตามหรือต่อให้เขารู้ตัวว่าเขาทำผิดก็ตามเขาจะไม่มีทางขอโทษเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนลาวเนี่ยคิดว่าการขอโทษโดยเฉพาะการขอโทษคนไทยมันเป็นการเสียศักดิ์ศรี เนี่ยหลังจากที่ผมได้ไปดูคลิปนั้นของเทพโยนะครับผมถึงอ๋อ ตาสว่างเลยคือผมเข้าใจเลยว่าเฮ้ยทำไมเราถึงไม่เห็นข่าวว่าประธานมวยลาวออกมาขอโทษคนไทยแล้วมีแค่ข่าวว่าถูกสั่งให้ไปขอโทษแต่ไม่มีข่าวการออกมาขอโทษจริงๆสักทีเหตุผลมันเป็นแบบนี้นี่เองเดี๋ยวถ้าใครจะดูคลิปต้นทางของเทพโยวิเคราะห์ไว้เดี๋ยวผมจะส่งจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะให้เข้าไปดูไปติดตามกันได้แล้วก็ตอนนี้ผมเองก็ได้ตาสว่างแล้วว่าประเทศลาวรัฐบาลลาวเนี่ยมันไม่มีทางที่จะขอโทษประเทศไทยโดยเด็ดขาดต่อให้ประเทศไทยเคยดีเคยช่วยเคยโน่นนี่นั่นเยอะแยะให้ประเทศลาวแค่ไหนแต่ประเทศนี้ก็ไม่เคยมองว่าสิ่งที่ไทยทำนั้นเป็นเป็นเรื่องที่ดีเป็นสิ่งที่ดีเพียงแค่เขาเข้ามาหาผลประโยชน์จากประเทศไทยเท่านั้นเองแล้วก็ผมก็อยากให้พี่น้องชาวไทยตรงนี้เหมือนกันนะที่ยังรู้สึกว่ายังเห็นใจคนลาวอยู่ยังเห็นใจประเทศลาวอยู่ให้คุณรู้ตรงนี้ไปเลยว่า ลึกๆแล้วอ่ะ ประเทศลาวรัฐบาลลาวข้าราชการลาวกองหลอนลาวเนี่ย เขาคิดกับเรายังไงสุดท้ายเนี่ยอยากฝากที่ฝากถึงคนไทยที่กำลังจะไปเที่ยวประเทศลาวด้วยนะครับคิดให้ดีก่อนเราจะเอาเงินของประเทศไทยเนี่ยไปละลายเล่นกับประเทศที่เขาหน้าไหว้หลังหลอกกับเราแบบนี้จริงๆเหรอทำไมเราไม่ปล่อยให้เพื่อนบ้านเขาที่เขาเคารพนับถือเป็นพี่เป็นน้องมาเที่ยวมาใช้จ่ายเงินทำไมต้องเป็นเราอะที่เขามาด่าเราตลอดว่าเป็นโจรสยามมาทวงแผ่นดินอีสานมาทวงพระแก้วไอ้เรื่องนักวิชาการที่ผมก็ทำนะทำไมต้องเราต้องปล่อยให้คนแบบเนี้ยมาเอาเงินจากกระเป๋าตังเราไปเรื่อยๆจริงไหมครับเพราะฉะนั้นก็อยากฝากพี่น้องชาวไทยผมคงไม่มีสิทธิ์ไปห้ามหรือว่าไปแนะแนวว่าอย่าไปเที่ยวประเทศลาวเลยผมทำได้เพียงแค่ว่าวิงวอนให้คิดดีๆก่อนประเทศไทยที่เที่ยวดีๆก็เยอะแยะผมก็เป็นคนอีสานถ้าท่านต้องการไปทำบุญตักบาตรกระติบข้าวเหนียวเนี่ยที่อีสานก็มี ทำที่อีสานก็ได้นะครับแถมที่อีสานเนี่ยประเพณีดั้งเดิมยิ่งกว่าอีกเพราะว่าคนอีสานเนี่ยเขารักษาวัฒนธรรมมาแบบเหนียวแน่นเลยนะแต่ตรงกันข้ามกับที่ประเทศลาวนะมีช่วงหนึ่งที่คอมมิวนิสต์เข้ามาปกครองใหม่ๆเนี่ยคือเขาห้ามประชาชนคนลาวออกมาทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมของเขาทำให้วัฒนธรรมของลาวจริงๆเนี่ยมันขาดหายขาดช่วงไปประมาณยี่สิบกว่าปีเลยนะครับเพิ่งมาฟื้นฟูไม่นานนี้เองแล้วก็ขอทุนกับประเทศไทยขอทุนกับรัฐบาลไทยมาเรียนที่ราชภัฏในประเทศไทยราชภัฏสกลนครหรือว่านาฏศิลป์ร้อยเอ็ดอะไรพวกนี้คือเขาเข้ามาเพื่อต้องการรื้อฟื้นวัฒนธรรมของเขาที่มันเคยหายไปช่วงที่คอมมิวนิสต์เข้ามาปกครองประมาณยี่สิบปีช่วงแรกอ่ะเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเพื่อนๆชาวไทยที่อยู่ภาคกลางหรือว่าภาคอื่นๆเนี่ยต้องการไปใส่บาตรกระติบใส่บาตรข้าวเหนียวเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปถึงประเทศลาวหรอกครับไปแล้วพ่อค้าแม่ค้าที่ประเทศลาวเขาก็มาฟันเราหัวแบะจริงไหมเราเที่ยวที่ประเทศไทยใส่บาตรที่ประเทศไทยก็ได้ใส่บาตรกระติบใส่บาตรข้าวเหนียวไม่ต้องมีอะไรมากนะไปซื้อข้าวเหนียวจากตลาดห่อละห้าบาทสิบบาทมาขนมแห้งที่มันมีซองอีกนิดหน่อยแล้วท่านก็ใส่ข้าวกับขนมไปแค่นั้นเองนะครับแค่นี้ก็เป็นประเพณีใส่บาตรข้าวเหนียวเหมือนกันไม่ต้องไปไกลจนถึงต่างประเทศเอาเงินเอาเงินเอาทองไปละลายให้เขาเฉยๆยังไงคลิปนี้ก็อยากฝากคนไทยออกมาเรียกร้องอีกสักรอบนึงนะเมื่อไหร่ประธานมวยลาวมันจะมาขอโทษประเทศไทยสักทีจริงๆผมก็คิดว่าคนไทยไม่ได้อยากได้ยินคำขอโทษหรอกผมเชื่อเหลือเกินว่ามาขอโทษตอนนี้คนไทยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะช่วยแก้ปัญหาอะไรแต่ว่ามาขอโทษสักทีเถอะเออไม่ใช่ทำผิดแล้วก็เงียบนะครับเอาคลิปนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนแล้วกันเป็นคลิปที่ยาวมากอัดอั้นตันใจอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ
ແຕ່ກີ້ລະກຳປູເຈຍກໍວ່າຊິໃຊ້ມວຍກຸນຂະແມ ຄັນວ່າມວຍກຸນຂະແມ ພວກອຽບມາເພິ່ນວ່າໄປຈົດຈົດທະບຽນໄວ້ຢູ່ນຳຕຶກ ແຕ່ວ່າເພິ່ນເປັນຜູ້ຄຸ້ມຄອງເรื่องມວຍເບິດ ອັນທີ່ລະກຳປູເຈຍເລີຍປ່ຽນວ່າກຸນຂະແມແລ້ວ ฮ้อนหนว่าเพิ่นว่าเฮาไปเปลี่ยนบ่ให้มีมวยไทยอยู่ในแข่งขันก็อันเดียวกันล่ะคุณแปลว่ามวยขะแมกับเวียดนาม ต่อไปก็สิมีคุณขะแมน่ะต่อไป มวยลาวกับคุณขะแมอันเดียวกัน ทางไทยแล้วมันบิดเบือนบิดเบือนความจริงประเทศไทยบ่มีสหพันธ์คุณขะแม